แล้วก็จะสอดแทรกนะฮะอ่านหนังสือรวมถึงประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยลงไปด้วย
ครับอย่าลงนะครับนะ
นะครับถ้าเกิดว่าเราได้ร่วมกันอ่านหนังสือไปด้วยกันนะครับผมหยิบเอาเนื้อหาในบทที่ 9.9 นะฮะที่มาชวนคุยกันนั่นก็คือบทสั้นๆที่ว่า
ลง เลไปน้องเอ้ย
สิ่งที่คุณต้องทำเพื่อบรรเทา
ลมเด้ไปตรงนี้พี่น้องเอ้ยเขาก็ตกก็มาไปด้วยนะครับนะ
ความกังวล ในชีวิตนะฮะ มีอยู่ด้วยกันหลายหัวข้อนะครับก็ผู้เขียนมีเขียนทั้งหมด
ลมเพลง
24 หัวข้อลองไล่เรียงกันไปนะครับ อย่างแรกฮะเขาบอกว่าสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับการเสพติดไม่ใช่สติสัมปชัญญะ แต่เป็นการเชื่อมโยงของอารมณ์ ความกังวลก็เหมือนกันนะครับความกังวลก็คือการตัดการเชื่อมโยงจากชั่วขณะปัจจุบันผู้คนหรือตัวเองโดยส่วนใหญ่แล้วฮะก็คือการตัดสัมพันธ์กับทุกอย่างที่ว่ามาคุณต้องเชื่อมโยงกับชีวิตของตัวเองอีกครั้ง
บอกให้จัดร้องให้ปวดเจ้านะลูกเอ้ย
บท ข้อนี้ก็ น่าคิดแล้วครับคือเวลาที่เรา
หน้าขึ้นไปป่าไป
ความวิตกกังวลเนี่ย ตกลงแล้วมันคือสภาวะแบบไหนเวลาที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ
จัดร้องทุกวิจารหนึ่งนะลูกเอ้ย
ตอนนี้จิตใจเราว้าวุ่นจังเลยนะครับผมว่า
ขึ้นในป่าเลย
ข้อสังเกตตรงนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือว่าทุกครั้งเวลาที่เราวิตกกังวลเนี่ยเราก็อยู่ในภาวะของการถามตัวเอง
หน้าถูกว่า ก็จะขึ้นมาแล
ความกังวลใจ เพราะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงความวิตกกังวลมันจะสอดแทรกเข้ามา
้ว
แย่งกันนะฮะเช่นเราอยู่กับการที่พูดถึงหน้าที่หน้าตาของแบบนี้ฮะ มันไม่มีทางที่เราจะมีความคิดเรื่องอื่นเนี่ยสอดแทรกเข้ามาหรือถ้าเกิดว่าเราอยู่กับคนตรงหน้าแบบ 100%
นี่ลูก <coughs> ร่มคนนายเทง
ใจ 100% นะครับอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ดูอยู่ฟังอยู่
นายหนุ่ย ก็
100% เต็มเราก็สามารถวิตกกังวลถ้าเกิดชีวิตนี้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อ
อยู่ในวัดนี้ ตั้งหลายปีแล้ว
ไอ้เจ้าสภาวะแบบนี้
นายหนุ่ยทำอะไรมั่ง
ไปได้เรื่อยๆ ผมก็คิดว่าเราก็จะเป็น
กาปุ่มกาจ
คนที่มีความวิตกกังวลเนี่ย
ำได้อาชีพเล็กอ๋อ
น้อยลง แล้วก็มีช่วงเวลาที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมากขึ้น
เลขเนี่ยนี่ก็
สู้กังวล
ป้องกระทำผิดอยู่อย่างอาจารย์ปุ่มแล้วก็โจตี
นะฮะแต่ว่าคนทำเนี่ยมันก็อาจจะไม่ง่ายแล้วก็คงจะต้องฝึกฝน
นะแล้วก็โจตังไอเต็งกัน
กันไป เรื่อยผมคิดว่าข้อสังเกตนี้เป็นสิ่งที่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่ถ้าเกิดว่าเรา
ก็ป่าเจ้าคือปุ่มก็ โคโตตังอาจารย์ด้วยนะ
ว้าวุ่นใจอยู่บ่อยๆก็ทำสิ่งนี้ได้นะครับก็คือว่า
ก็ปุ่มก็ไม่ได้ตั้งใจ ก็ไม่ปื้อ
เริ่มรู้ตัวว่ากำลังว้าวุ่นใจ
สู้กันคือไม่รับไม่น้อง
ก็กลับมาอยู่กับสิ่งตรงหน้ากลับมาอยู่กับสถานการณ์อื่น
ก็โคจังแต่
หรือกระทั่งกลับมาอยู่กับตัวเองนะฮะกลับมาอยู่กับร่างกาย
ดังๆนักอู้ไม่เลว
กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองเนี่ยก็ได้เช่นกัน
ไม่รู้ขออะไรกันนักหน้า
ฉะนั้นคนที่ทำแบบนี้ได้
ขออะไรดู
ก็คือว่ามีความสัมพันธ์กับปัจจุบัน
ผมขอเร่งๆผมนี่
ได้ดี ก็จะเป็นคนที่วิตกกังวลน้อยนั่นเอง
ขอนุก จะนุกจะนั่ง
ข้อ2นะครับเขาบอกว่าคุณต้องอนุญาตให้ตัวเอง
ปาร์ตี้ นี่ ไม่มีอะไรมากจะไม่เด้ง
ต้องการ สิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริง
ถูกตองถูกตอง
ความหมายก็คือว่าให้รับรู้ความต้องการของตัวเอง
ต้องเรียกตู้ไอ้หนุ่มเลยเรียกตู้ เรียกตู้โต๊ะแต่ว่า
แล้วก็ ยอมรับมันนะฮะ ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจ
จุดโต๊ะ รู้สึกว่าเวลาที่เรามีความสับสนกันก็จะกังวล
แม่ ผมว่ากำนึงอยากกินเหล้าเด็ก
บางทีในจุดที่อาชีพเราไม่รู้นะฮะ
เคยมึงอยากกินเหล้า
ว่าตกลงแล้วเนี่ย
อยากก้าวก็มาเหล้านี่
เรากำลังเป็นอะไร คือตกลงแล้วฉันกำลังอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบไหน
อยากกินเหล้าจังเลย
ฉันเครียด
เป็นเหล้าที่ดี
โกรธอยู่นะฮะหรือว่าปัจจุบันที่เรื่องนี้เนี่ย
อ๋อ เหล้าไม่ดีตรงนี้เหล้าไม่ดีอ๋อ เฮ้ยบอกเหล้าไม่ดีดีเป็นเหล้า
มันคือ ตอนนี้เนี่ย ฉันเป็นอะไรอยู่
ก็อีกก็จะเพื่อเหล้าไม่ดี
ผมว่า ความสับสนนั้นก็นำมาซึ่งความกังวล
โอ้ มึงอย่าดูถูกแต่เหล้าดีเป็นเล็ก
ตัวตน นั้นเวลาที่รู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดนะ
เหล้าไม่ดีก็ไม่ได้ แต่ต้อง
สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นคือว่า
โซดา เอาตัวโซดาต้องโซดากันต่อเลย
เราเนี่ย เราต้องการความ
ใส่อะไรมั่งโซดาใส่น้ำแกงใส่น้ำโค้กใส่เพลง
และความต้องการนี้เนี่ยก็มีหลากหลาย นะเราอาจจะต้องการที่ความมากเช่น
ใส่ได้น้ำเดียวอ๋อ กินไม่ได้ใส่น้ำเดียว
อาจจะหิวก็ได้นะฮะบางทีความหิว
เราใส่ดาวได้ลุงกินด้วยวะ
ความง่วงก็ทำให้เราหงุดหงิดกังวลไม่ปกติ
นี่คือคำคือนี่การบันทึกการได้เรียนรถนั่งตะรุง
บางทีสิ่งต้องการของเราก็มีลึกลงไปกว่านั้น
นั่งอ๊อฟหน่อยกังคือนี่ฟัก
นะความต้องการ ที่
นั่งตะลุง
เราอาจจะไม่มีความ
ตอนนี้ไปกันเหลือนี่ไปกันนะ
ก็ได้เช่นต้องการความรัก
การบันทึกอยู่เรื่อยเล็ก
ต้องการ การดูแล
ลงใน YouTube อยู่เรื่อยเล็ก
ต้องการการยอมรับนะต้องการ
ลงอยู่เลยลงอยู่เรื่อย
การ
การเกิดนี่ลมพัดขึ้นแรงนั่งลง กาก็
ดูแลแต่ต้องการ
เกิดขึ้นหลายอย่างเรื่อง
แง่มุม แล้วก็ช่วงชีวิตที่เรา
ให้ดูคนจากป้องกันเอง
ไม่เหมือนกัน
เลยน้ำท่วมเลยเอง
นั้น ถ้าอยากทำความเข้าใจความต้องการของตัวเอง
เห็นดูก็กาดน้ำท่วมมันนูมันปัตตานียาที่ว่ามันท่วมเป็นอย่าว่าอย่างท่วมเป็นตรงตัวเลือกก็
หรือว่า วิธีการของที่เรา เรื่องที่ อยากตัวเองอยากทำตัวเองทันที
นายดูแป๊บนะทีนะ
ก็จะต้องทำความเข้าใจกับตัวเอง
ฮ่ากินเหล้าวะนี่
ต้องให้เวลาตัวเอง
ไปซื้อเหล้าเป็น
ต้อง
ซื้อไปเลย
ในการที่จะเข้าใจ
แม่มันกินอะไรไปเลยเหล้าคืนนี้
ความต้องการ สิ่งนี้นะคือการ
กูเสียตังค์เองไม่ต้องเป็นคนเด็ก
คุยกันมาก็คือว่าตกลงแล้วเราต้องการอะไรกันแน่
กูเสียตังค์เอง ไม่ต้องไปไหนเพื่อนนะ
แน่นอนครับอาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความต้องการนั้นเนี่ยมันอาจจะถูกเราบล็อกไว้ก็ได้นะครับ
ไป ซื้อเหล้าไป
ว่าเราพูดถึงความต้องการ
ไปซื้อเหล้าไป
ทั่วๆไปนะ
ไปกันต้องไปซื้อเหล้าผมไป
เช่น ความต้องการความรักนะแต่ในขณะที่เรารู้สึกแบบ
ซื้อเหล้ามาเร็ว
ตัวตนของเราอาจจะบอกว่า
ปลาบึก
ไม่ไม่
ตัวเดียวได้ลองเพลงให้ป่ากว้างกัน
ไม่ต้องการ ไม่มีความต้องการ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เก่งได้ลูกไหนเลยเก่งได้จริงนะ
ที่ดี
กินเหล้ากินเหล้าได้โดด้าก็ได้โดด้าคน
ก็ดีละดีกับเขานะครับ
หมึกไอ้ร้อย
คือครั้งเนี่ยการบล็อกเรื่อง
หมึกไอ้ยาไปเด็ก
มันก็
ฮู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราไปว่าจริง
นะเพราะฉะนั้น
เราไปได้ดีกว่า
ว่าจงเข้าใจ
เพลงนี้กว่าโมกับฝนตกว่าเพื่อน
และ ที่สองนี่ก็
เพลงอะไรเลย
สำคัญมากนะครับ
เพลงนำการเดือ
ว่า
เพลงนำการเดือ
ความต้องการ
โอ้หลุมนี้กับประกาศด้วย
ซึ่งต้องนับว่า
โจนั่งคุยลุกเร็ว
ที่เข้าใจตัวเอง
นำการเดือ
มากอะไร
นำกลาง
อย่างที่สามนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองต้องการ
เดืองก ไอ้โรคก้อนตัวทำกบก้อนเลย
เรื่องในโลก
ทำกบก้อนเลยเป็นเลยหรือมันทำกบมันเลยนะ
จงพัฒนาสิ่งที่คุณกลัวที่สุด
ลมพัดลมพัดไอ้
อย่างตรงไปตรงมา ถ้าถามว่าดี
นั่งอยู่ในโอแม็ก
คืออะไร
ไม่ได้ ตาแดงคืนนี้ ลมพัดอยู่บัดนี้ ตับก็ไอ้นุ่มเลยก็ตับกบกอง
คือถ้าเราบอกว่าเราไม่รู้
ตับกบกอน เดียวเดียวเด็ก
คือมัน
เดียวเดียวเดียวเด็ก
พบเรา
เต็มตับนะ
ว่า
พอได้ลมพัดไม่ตายอยู่แม่ม
สมมติว่าเรา
ลมพัดได้เร่งนั่งแต่ลุง ลมพัดเด้
นี้
ลมพัดลมพัดลมพัด
ที่ทำ
เอาเนี่ยมึงตับเรียกก่อน
ก็คือการได้
ดิวดิวดิ ดิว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 ก๊บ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 
ที่เรา นะฮะ
เข่งได้จริงใจตรงไหนกว่าเปี้ย
ปรากฏว่า ตัวของเราคือคุณวิ
ทำได้แต่เป็นนู้
นะฮะ อีกด้านหนึ่งของเราก็คือ้
ไอ
เราอาจจะ
นั่งเหลือกว่าเอา
การตอบรับของผู้คน
ไอ้รุมแรงเลย
มี
หวาแรงไหมเว้ย
พ่อแม่ผมหา
หวาเหลือกว่าป่านนี้
ซึ่ง เพื่อน
ไปก่อนหน่อยจังนั่งเหลือก่อน
ๆนะครับ ทีนี้ในเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่า
จังกะอยู่ไหมเว้ยป่านนี้
มาที่
ก็เหลือกองไปเลย
เกิดความตัวในเรื่อง
นั่งก็รู้อยากเหลือก่อนหน้าเฟงเฟง
เราบอกว่าเรื่องนี้เราอาจจะเห็น
ว่า
การ
ลมปักเล็กเล่งนั่งลุงไม่ค่อยไหว
นะ จงรู้สึกขอบคุณที่คุณ
กวยปอบกับไม่โอกาสหน้ากันแล้วหน้าเฟงเฟงหน้าตัวหน้า
เลือก ก็ยากขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่า
มองอย่าไหวปองอย่าเจ้าตายหน้าตุกตางเลย
ความ คือ ของการที่เรา เข้าใกล้
ขอบคุณมากมากที่มาจมนั้น
กับ ก็คือว่า
คลิปนี้อักยาวก็ไม่ได้
ที่เรา
ปอลมมันแรงเกินไป
ให้
เล็งนั่งไม่ค่อยได้ปีโนแล้ว
ไม่ ตัวของเราที่บอกไปแล้ว ก็เป็นความสุข
ต้องปิดปาก
มีความรู้สึกว่า
ก้องกาแฟไป รู้ใจเอาไว้
การ
พี่น้องตุกตา
แต่ก็คือจะรู้สึกว่าให้มัน
เจ้า
ที่ความคิดนี้มันเกิดขึ้นนั่นแปลว่าเรากล้าหาญนะฮะ
กับ วาจาได้ที่เป็นรูปเปล่ากับไหนนั่งก็โถไว้โดยกับว่าลุมปัดใจไปนะครับนะ
แล้ว ที่
คอยพบกับไป
นะฮะฉะนั้นเวลาที่จะคุย
กับ โอกาสต่อไปกันแล้ว
ความรู้สึกอึดอัดใจ
กับพี่น้องกับเจออุปสรรคหลายอย่าง
ว่าต้องแยก
ลมปักมั่งนะครับนะ
แบบนี้เลย
ต้องโกตัวพี่น้องกันด้วย นะครับนะก็อยู่ในจุดคลิปไปก่อนสวัสดีครับ